Magic Pattern เลือกแล้วโหลด พิมพ์แล้วตัด เย็บแล้วใส่ ง่าย ไว ดีต่อใจ มือใหม่ก็ทำได้ เรามาดูแพทเทิร์นสำหรับทำเสื้อสวมหัว คอหยดน้ำด้านหน้าตกแต่งโบตกแต่งระบายค่ะ ที่แพทเทิร์นชิ้นหน้านะคะ ตรงนี้ก็คือเส้นวงคอเสื้อ แล้วก็ตำแหน่งเส้นเย็บหยดน้ำนะคะ วงแขนเสื้อ 1 ขีดก็คือวงแขนชิ้นหน้า ลูกศรเกรนผ้านะคะ สัญลักษณ์สันทบ ตำแหน่งกระเป๋าที่หน้าอก แล้วก็ตำแหน่งพับชายเสื้อค่ะ สำหรับเสื้อชิ้นหลังนะคะ ก็จะมีวงคอเสื้อนะคะ วงแขนชิ้นหลังเนี่ยก็จะเป็น 2 ขีด ลูกศรเกรนผ้า สัญลักษณ์สันทบ แล้วก็ตำแหน่งพับชายค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นระบายคอเสื้อค่ะ ตัด 1 ชิ้นนะคะ ตรงนี้ก็คือเส้นเกรนผ้า แล้วก็มีสัญลักษณ์สันทบ ตรงนี้มีพับทบครึ่งนะคะ กับตำแหน่งว่าเดี๋ยวเราจะเย็บรูดแล้วแต่ละไซส์จะต้องรูดเหลือเท่าไหร่ค่ะ ต่อไปนะคะชิ้นนี้เป็นสาบคอเสื้อด้านหน้านะคะ จะมีเส้นหยดน้ำตรงนี้ที่ตรงกับตัวเสื้อชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นนี้ตัด 1 ชิ้นผ้ากาว 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็มีเส้นเกรนผ้าค่ะ ต่อไปเราจะวางแพทเทิร์นเพื่อตัดผ้านะคะ เราจะทบผ้าให้ด้านผิดประกบกันนะคะ แล้วก็สังเกตให้ขอบผ้าเนี่ยเสมอกันนะคะ ฝั่งนี้คือเกรนผ้าแนวตั้งนะคะ ที่ขนานกับขอบผ้าค่ะ เมื่อเราพับทบครึ่งนะคะ อีกฝั่งก็จะเกิดเป็นสันทบขึ้นมาแบบนี้นะคะ แพทเทิร์นชิ้นหน้าเนี่ยต้องวางชิดสันทบ เราก็วางแพทเทิร์นให้เสมอกับขอบสันทบได้เลยนะคะ จากนั้นก็กลัดเข็มหมุดไว้ค่ะสำหรับชิ้นหลังนะคะ ก็มีสัญลักษณ์วางชิดสันทบเช่นเดียวกัน ให้วางแพทเทิร์นชิดกับขอบสันทบแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็กลัดเข็มหมุดได้เลยค่ะ ชิ้นระบายคอเสื้อนะคะ ก็มีสัญลักษณ์สันทบก็วางชิดสันทบเช่นเดียวกัน กลัดเข็มหมุดแล้วก็ตัดตามขอบได้เลยค่ะสำหรับชิ้นสาบคอเสื้อนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเล็กมากนะคะ อุ่นก็จะตัดเศษผ้าออกมาก่อน ให้มีขนาดใหญ่กว่าแพทเทิร์นนิดนึง แล้วก็ตรงตามเกรนผ้านะคะ แล้วก็ตัดผ้ากาวให้มีขนาดใกล้เคียงกัน แล้วก็จะทำการรีดก่อน รีดให้เรียบร้อยจากนั้นค่อยมา ตัดแพทเทิร์นครั้งเดียวค่ะ โดยที่ผ้ากาวที่ใช้นะคะ ในคลิปนี้จะใช้ผ้ากาวเยลซี่ค่ะ ก็จะมีความบางแล้วก็ยืดได้นิดนึงนะคะ สามารถใช้ผ้ากาวสาลูได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับการรีดผ้ากาวนะคะ เราจะรีดที่ด้านผิดของผ้าค่ะ แล้วก็ ผ้ากาวเนี่ยด้านที่สักๆนะคะ จะเป็นด้านที่มีกาว เราจะพรมน้ำเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คว่ำด้านที่มีกาวไว้บนด้านผิดของผ้า ใช้เตารีดไฟประมาณปานกลางนะคะ แล้วก็เพื่อกันไม่ให้กาวมันละลายติดกับหน้าเตารีดนะคะ อุ่นก็จะวางทับด้วยแผ่นเทฟลอนนะคะ การรีดก็จะเป็นการกดลงไปไม่ถูนะคะ กลับเข็มหมุดแล้วก็ตัดตามขอบได้เลยค่ะ ตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะยังไม่เอาแพทเทิร์นออกจากผ้า เราจะต้องมาทำตำแหน่งต่างๆลงบนผ้าก่อนนะคะ โดยที่ทั้งวงแขนทั้งพับชายแล้วก็ตำแหน่งหยดน้ำเนี่ย เราจะทำลงบนผ้าด้านผิด และกระเป๋าปะตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ติดกระเป๋าก็ไม่ต้องทำ หรือถ้าติดกระเป๋า ก็ทำลงบนผ้าด้านถูก โดยทำเฉพาะ ด้านที่จะติดกระเป๋าเท่านั้นนะคะ ทำตรงนี้ก่อนนะคะ วงแขนชิ้นหน้า เราจะใช้กระดาษคาร์บอนกับลูกกลิ้งนะคะ ทบครึ่งกระดาษคาร์บอนให้มีด้านสีทั้งสองด้าน แล้วก็สอดเข้าไประหว่างผ้าชั้นบนกับชั้นล่างนะคะ สอดกระดาษเข้าไป แล้วก็ลูกกลิ้งกลิ้งนะคะ กดรอยลงไป มันก็จะมีสีติดที่ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างของผ้าเลย แต่ว่าอยู่ที่ด้านผิด แล้วก็ที่ชายเสื้อก็ทำเหมือนกัน ส่วนหยดน้ำนะคะ ตรงนี้ ฝั่งนี้เนี่ยมันเป็นสันทบผ้า มันก็จะยากนิดนึง เราก็ต้องถอด เข็มหมุดออกมาก่อน แล้วก็สอด กระดาษคาร์บอนนะคะ เข้าไประหว่างผ้าสองชั้น แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนกระดาษคาร์บอนให้มาชิด ตรงสันทบผ้า ตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ กดรอยได้เลย ค่อยๆถอดกระดาษคาร์บอนออกมา อย่าให้ผ้าเคลื่อนนะคะ คราวนี้มาเป็น ตำแหน่งกระเป๋าปะนะคะ ถ้าติด สองข้างซ้ายขวาเนี่ย เราจะกดรอย 2ครั้งก็คือ สอดกระดาษคาร์บอนแบบคว่ำสีลงเข้าไปใต้แพทเทิร์นนะคะ เพื่อให้ด้านสีเนี่ยคว่ำลงบนผ้าด้านถูก แล้วก็กลิ้ง 1 ครั้งนะคะ และทำอีกครั้ง โดยหงายคาร์บอนขึ้น แล้วก็สอดไปที่ด้านล่างสุดเพื่อให้ด้านสีเนี่ยประกบกับผ้าด้านถูก วางลงไปแล้วก็กลิ้งรอยอีก1ครั้งนะคะ ก็จะมี ตำแหน่งกระเป๋าทั้งซ้ายขวาเลย แต่ถ้าอยากได้กระเป๋าแค่ข้างเดียวนะคะ อย่างเช่นข้างซ้ายเนี่ย ก็ให้ กดรอยแค่ครั้งเดียวนะคะ ตอนนี้แพทเทิร์นวางลงบนผ้า กางออกแบบนี้ ฝั่งนี้จะเป็นด้านขวาถูกต้องไหมคะ เราอยากมีกระเป๋าด้านซ้าย เราก็ต้องเอากระดาษคาร์บอนไว้ด้านล่าง ให้ประกบกับตัวเสื้อด้านซ้าย แล้วก็กดรอยตรงนี้นะคะ ก็จะมีตำแหน่งกระเป๋าอยู่ที่ตัวเสื้อด้านซ้ายค่ะ สำหรับตัวเสื้อชิ้นหลังนะคะ เราจะทำ ตำแหน่งแค่วงแขนกับพับชายค่ะ ชิ้นระบายคอเสื้อนะคะ ก็จะมีตำแหน่งพับทบตรงนี้ค่ะ สำหรับชิ้นสาบคอเสื้อเนี่ย เรามีแค่ผ้าชั้นเดียวใช่ไหมคะ ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นผ้ากาว เพราะฉะนั้นเราจะทำ สัญลักษณ์ตรงหยดน้ำเนี่ย แค่ด้านเดียวก็คือหงายกระดาษคาร์บอนให้ด้านที่เป็นสีขึ้น วางด้านที่เป็นผ้ากาวนะคะ ทับลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะกดรอยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะตัดผ้ากุนที่ความกว้าง 4 เซนแล้วก็ยาว 60 เซนนะคะ 2 ชิ้น ผ้ากุนก็คือผ้าเฉลียงนะคะ เราจะต้อง ทบผ้าให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ พับขอบผ้าทบลงมาให้ตั้งฉากกับขอบนะคะ ตรงนี้ก็จะได้มุม 45 องศา แล้วก็วัดดูก่อนนะคะว่าได้ 60 ไหมนะคะ อันนี้ก็คือพอดีเลย เราจะสอดกรรไกรแล้วก็ ตัดออกมาก่อนนะคะ ตอนนี้เราได้ผ้าเฉลียงแล้วนะคะ ขอบที่เป็นเฉลียงก็คือด้านที่เฉียง 45 องศานี้นะคะ จากนั้นก็วัดจากขอบผ้าเข้ามา 4 เซนนะคะ ตัดตามเส้นได้เลยค่ะ เราก็จะได้ผ้ากุลที่มีความยาวประมาณ 60 เซน 2 เส้นนะคะ